ครับนะบรรยากาศมื้อนี้แม่กลางทุ่งนานะจ๊ะเอาบรรยากาศมาให้เบิง เอามือแรงมาเตรียมพร้อมแม่ จะมารังสิตเดือนใดเนาะ บ่รู้ว่ารอบที่3สิมีคิวลงรังสิตบ่นะครับบ่นนก็บ่รู้เด้อแม่ นะครับอยู่ลำพูนไกลแท้อ้าย บ่นนก็บ่รู้ว่าสิมีคิวงานลงบ่แต่แน่ๆน่าจะมีสามแยกพระประแดงอาเขตแน่นอนไปรอบนี้ น่าจะไปพร้อมกับซอแอนอรดีครับรอบที่3ของการออนทัวร์ กลางผาอยู่กลางห้วยกลางหนองแต่ว่างานฟรีเนี่ยบ่ต้องห่วงแม่สนามมองนี่ถ้าเบิ่งโลดมื้อแลงคนเต็มซักลากเบิดแน่นอนเอยู่พุ่น
ปูนาคาเก
บางสวัสดียาก้อยครับ แม่เห็นแม่ บอแม่เอิ้นใส่บอนนอยู่ใดจ้า
โอ้บ่ติดวะ
ติดบ่
บ่
เอ้ยถ้าติดมานี่ให้ได้แล้ว
ไอ้คิด
มันเป็นดินทรายไหมแม่ สนามนะครับกลางทุ่งนาเพิ่นเป็นดินทรายบัดนี้
โอ้ย
รถหนักเนาะรถคันนั้นเหยียบคันนี้เหยียบมันก็เลยจมหลายว่าใส่หนูพร้อม เป็นตาฮ้อนแม่ฮ้อนก็สู้เอา บ่ได้ซื้อกาแฟมาเลยนั่นเห็นบ่ สวัสดีพี่ต่าย101ครับ
ฟ้าหนวดนี่ว่า
มื้อเช้านี่ไข้ได้แล้วเอื้อยนะครับไข้ได้แล้วเราบัดนี้มื้อเช้านี่แวะมันก็เลยไปคลินิก เพิ่นว่าก็เป็นแผลในกระเพาะอาหาร บนุษย์ถึงว่าแล้วเวลากินหยังเข้าไปนี่ปวด
วิกป๊อป
ย้ำบ่ปวด
ออกจากฟ้า
ไข้ได้แล้วไข้ได้แล้วมืออยู่มือสุดท้ายของการออนทัวร์กรุงเทพบางพีนโอ้จมเจ็บจนขนลุกเบิดแม่ไข้เนี่ยแล้ว สวัสดีแม่นิพามานานะครับ
นี่สอบว่าไอ้นนท์
วันนี้ไม่มีซ้อมีซ้อพรุ่งนี้3 วันติดต่อกันเลย ปอกุ้งเผาหลักสี่สะพานใหม่แล้วก็อยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่น แล้วก็อยู่ที่ชัยภูมิบอกนะครับสอสีมาติดต่อกัน3 มือเลย สนามมือเนี่ย
อ๋อ
รถเครื่องเสียง มาเบิดสุขัน
สลี
สมบุกสมบัติอีหลีได้รถเครื่องเสียงนี่เนาะ ไปอีก งานเฮ็ดบุญเขินบันไม่พอสันรจนะ
กุ้งเอ้ย
กลางเวทีอยู่นี่แสดงว่าหน้าเวทีที่โตกวมพุ่นเด้เนาะ วันนี้เล่นอยู่ไหนครับ บ้านแฝกตำบลดอนเงินอำเภอเชียงยืนมหาสารคามครับแม่
นอกจากรถ นั่ง
อยู่กึ่งกลางระหว่างเชียงยืนกับยางตลาดแอกเลยธรรมะทั้งยางตลาดก็เลยวัดสว่างหัวนาคำมาหน่อยนึง
นี่ไอ้นนท์ เนี่ยเขาเจ้าเรียนตรงนี้ออกลงของแล้วก็ขึ้นนั่นเลยไหม เอารถเขาทั้งทางไปพุ่นเลยไหม
เดินยังไง ก็ไปบอกเพิ่นดิล่ะ
มันสิง่ายกว่าบ่ เอาไอ้นนท์ต้องเป็นผู้ประสานไหม
คัก
แต่ว่า
หน้าแม่นดอกโรจนาหน้านี่น่าจะเป็นที่ของเจ้าภาพ
นี่มันอาจเจ้าที่เจ้าภาพแบบ
น่าจะแม่นนี่แม่นเบิด ถ้านี่บ่น่าแม่นดอก เนาะบานนท์วันนี้มีไลฟ์สดหน้าเวทีให้ดูไหมครับ เมื่อนี้น่าจะไม่มีไลฟ์สดให้ชม